สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Just Change นะครับผมก๊อปปี้เจริญศิริบุตรก็ทำหน้าที่ดำเนินรายการตรงนี้ทุกๆวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง JCTV นะครับช่อง PSI 183 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ Just Change นะครับเรื่องราวดีๆนะฮะในการเปลี่ยนชีวิตนะครับง่ายๆครับครึ่งชั่วโมงที่เรานำเสนอในรายการนะครับผมเชื่อว่าบุคคลที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราเนี่ยมีเรื่องราวที่แตกต่างกันแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับและในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหลายต่อหลายครั้งที่รายการเราดำเนินมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะอาจจะมีเรื่องราวของความยากจนนะครับของความรันทดมีการ น้ำหูน้ำตาไหลในรายการนะครับแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับบอกได้เลยว่ารวยมาตั้งแต่กำเนิด แต่เพราะอะไรครับเขาถึงมาทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จจนรวยรวยรวยมากขึ้นไปอีก ด้วยเรื่องราวแบบนี้นะครับน่าสนใจมากๆและที่สำคัญครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รับความรู้ต่างๆมากมายตั้งแต่ต้นจนจบรายการเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ผมจะไปทำการเปลี่ยนชีวิตกับบุคคลคนนี้ครับคุณมนธิราเชิญครับ กลับมาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับกับรายการ Just Change นะครับแน่นอนในวันนี้อย่างที่ผมบอกไปในช่วงเปิดรายการนะครับว่าวันนี้เราจะไม่มีการเสียน้ำตาแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมจะได้รับความรู้จะได้รับเรื่องราวที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยประสบความสำเร็จกับบุคคลที่เป็นแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นต้องเรียกว่าเป็นบุคคลที่อยู่คู่กับ Joy and Coin มาถึง 11 ปีเดี๋ยวต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสองท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวเองก่อนกับคุณผู้ชมเลยครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มนธิราจิตสุภาพค่ะ นี่ลูกสาว
สวัสดีค่ะเชอรี่อภาสิริม่วงคาวิสุทธ์นะคะ
นะครับก็ต้องถามก่อนว่าทางต้องขออนุญาตเรียกพี่เปียกดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับได้ตอนนี้อยู่ตำแหน่งไหนบ้างครับ
ค่ะได้ยิน ค่ะเหมือนกัน ตอนนี้ตำแหน่งของจอยคอยพี่ก็รหัสแรกนี่จะเป็น
ครับ
manager แผน Twin
อืม
แล้วก็มี President แผน Balance อีก2รหัส
อืม
แล้วก็มี Director 1รหัส
อืม
แล้วก็ Manager อีก2รหัสค่ะ
โอ้โหนะฮะถือว่า
<laughs> แล้วสะสมมา 11 ปีแล้วนะคะ
11 ปีนะฮะครบถ้วนเลยนะครับต้องเรียนถามย้อนกลับไปก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะมาถึง
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
11 ปีที่ผ่านมากับ Joy and Coin อาชีพเก่าทำอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ คือจริงๆเดิมเนี่ยเป็นพยาบาล
ครับ
ระดับ7แล้วนะ อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข
อืม ครับ
แต่ว่าถามว่าอาชีพนี้ ดีไหมมั่นคงไหม
อืม
ใครๆก็อยากเป็นนางฟ้าเหมือนกันใช่ไหม
อืม นะ
เพราะนั้นก็คือแหมนางฟ้านี่อยู่ที่สูง ไม่มีใครกล้าคุยกันแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะแต่ว่างานของเรางานบริการ
เออ ครับ อืม อืม
เราก็สัมผัสกับบุคคลทุกอาชีพทุกวัย
ครับ
นะคะแล้วก็ทุกระดับ
อือฮึ
แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเนี่ยตัวเองก็ป่วยซะเอง
อืม
ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
เออ อ๋อครับอืม
ค่ะ แล้วนี้ก็เลยคิดว่าการดูแลสุขภาพเนี่ย
ครับ
เราอยู่กับหมอ
อืม
อยู่กับยาที่เบิกได้ฟรี
ครับ
ครั้งแรก หลานมาแนะนำให้ดื่มยาน้ำสมุนไพรหยงเหิง
อืม อืม
เราก็ถามตัวเราเองอะเนาะ
อา
ว่าอ้าวอยู่ดีๆจะให้เราเสียตังค์ทำไม 2,000 กว่าบาทซื้อยากิน
เออ ครับ
ก็เราก็มียาฟรี
อืม
ก็คิดเหมือนคนทั่วๆไปที่คิดว่า 1เรามีความรู้
ครับ
2เรามีรายได้แล้วความมั่นคงอาชีพเราก็มี
อืม อืม
ทำไมต้องมาซื้อยาเสียตังค์ก็คิดอย่างนี้พอเกิดความคิดที่ต่อต้านก็ไม่ศรัทธา
อืม
ไม่คิดจะดื่มยา
ครับ อืม
ทั้งที่เราก็มีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ
อา
แต่ต่อมาวันหนึ่งคำถามนี้ก็เกิ
ครับ เกิดขึ้นอีก
ดขึ้นในใจตัวเองว่า
ครับ
เอ๊ะ ตอนที่เราเป็นพยาบาลเนี่ย
อืม
หน้าที่เราเนี่ยคืองานส่งเสริมป้องกันและรักษาโรค
ครับเออครับ
แล้วเราก็แนะนำคนอื่นมาตลอดเวลาว่า
อืม
ยาวิทยาศาสตร์ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าโรคที่เป็นเกิดจากระบบความเสื่อมร่างกายเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่สามารถทำให้หายขาดจากยาวิทยาศาสตร์ เราก็จะมีการแพทย์ผสมผสานหรือการแพทย์ทางเลือก
อ๋อ ครับ อืม
เพราะพี่มนเองเนี่ยเดิมก็เคย อบรมแพทย์แผนไทยจากกระทรวงสาธารณสุขมา
อืมอืม
ก็มาถามคำถามตัวเองย้อนกลับมาว่า
อืม
ในเมื่อหลานมาเสนอทางเลือก
ครับ
ให้ลองดื่มสมุนไพรยงเหิง
อืม
เอ๊ะทำไมไม่รับโอกาส แล้วไม่ลองเลือกทางเลือกมา
อา อืม
ทั้งที่เราสอนคนอื่นมาตลอดแต่ถ้าเราลองเลือกดูมันอาจจะทำให้เราดีขึ้นชีวิตเราดีขึ้นโลกเราดีขึ้น
ครับ อืม ครับ อืมๆ
ก็เลยมาตั้งต้นคิดว่า
อา
อ๋ออยากได้เขาอยากได้รายได้จากการแนะนำเราแต่เราอยากได้สุขภาพที่ดี
ครับ อา
ก็ลองเลือกดูจะเป็นอะไรไป
ครับ อื
ตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ได้คิดนะคะว่าที่จะสร้างเครือข่ายหรือสร้างธุรกิจ
ม ครับ อา
เพราะพี่ยังไม่เกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของยา
ๆครับ ผลิตภัณฑ์อา ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งจรรยาบรรณในวิชาชีพพยาบาลเนี่ย
อืม
เราไม่สามารถมาหากินเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ได้ แต่เราต้องมีความจริงใจในการที่จะไปบอกไปแนะนำคนอื่น
อืม ครับ
ในเรื่องของการกินยาหรือเรื่องโรคก็แล้วแต่เนี่ยเพราะนั้นคือวิชาชีพเราตรงนี้เมื่อเราออกจากงานประจำมาแล้ว
อืม อืม ครับ
ถ้าเราไปเก็บไว้ในตู้ที่บ้านลำพังเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์กับคนส่วนรวมเลย
อืม ไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับ
แต่ถ้าเรามาทำตรงนี้เราก็จะได้ธุรกิจได้สุขภาพควบคู่ไป
ครับ
และได้ให้โอกาสตัวเอง
อืม
แล้วได้ให้โอกาสคนอื่น
คนอื่นด้วยนะครับอันนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เรียกได้ว่าเริ่มที่จะมองเห็นแล้ว
ถูกต้องค่ะ
โดยใช้การนำอย่างนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
โดยใช้เรื่องของสุขภาพมาเป็นตัวนำ
ค่ะ
ด้วยที่ตัวเองเนี่ยด้วยที่คุณมนธิราเองนะฮะว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่แล้วในระดับ7นะครับ เรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่องของการคิดการวิเคราะห์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือว่าในการใช้ยาในการดูแลสุขภาพร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็นำจุดตรงนี้เนี่ย มาดูแล และก็สร้างให้เกิดธุรกิจ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวเริ่มนะฮะคุณผู้ชมว่าเริ่มที่จะเริ่มเข้าธุรกิจกับ Joy and Coin แล้ว เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า เข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้าง ในครั้งแรกเลยที่เริ่มทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เมื่อตัดสินใจได้แล้วว่า
ครับ
เอ๊ะ เราลองเลือกทางเลือกที่หลานมาเสนอให้ลองดื่มยาน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพตัวเอง
ครับ อืม อืม
ก็ลองไปประมาณสักครึ่งขวดใหญ่
ฮะ
ตอนนี้ เอ๊ะ รู้สึกสังเกตตัวเองว่าดีขึ้น
ครับอืม
ซึ่งในช่วงนั้นเป็นฤดูหนาวพอดี
อืม
ปกติแล้วฤดูหนาวเนี่ยภูมิแพ้จะกำเริบเป็นเยอะ
ครับครับ
มีอาการเยอะแล้วเราพอเราดื่มเป็นครึ่งขวดใหญ่เรารู้สึกเอ๊ะ
อือฮึ อืม
เรานอนสบายขึ้นหายใจสบายขึ้น
ครับ อืม
มั่นใจ เริ่มมีความมั่นใจในการที่จะไปแนะนำคนอื่น
อืม ครับ
โดยที่ว่าเราคิดว่าความจริงใจเนี่ยเราอยากให้คนอื่นเขาได้รับโอกาสเหมือนเรา
อืมอืม
แล้วได้มีโอกาสได้รู้จักยาตัวนี้
ครับ
แต่เราไม่ได้คิดบอกว่าเราทำแล้วเราจะรวยขึ้นกว่าเดิม
อะฮะ
หรือเราอยากจะได้ธุรกิจ แต่ตรงนี้หมายความว่าเราไม่ได้มีความเดือดร้อนในเรื่องของชีวิตประจำวัน
อา ชีวิตประจำวันความเป็นอยู่ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าความเป็นอยู่ของแขกรับเชิญของเรานะครับพี่มนธิราหรือพี่เปี๊ยกเนี่ยสบาย
ค่ะ
เขาเรียกว่ารวยมีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ เรามีหอพักให้คนเช่าที่บางแสน
ถูกต้องแต่ว่าที่มาทำตรงนี้เนี่ยก็คือต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นการเล็งเห็นในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
คือให้โอกาสคนที่กำลังถึงวัย
ให้โอกาสอืม ครับ
การที่ร่างกายจะเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพเสื่อมโทรม
อืม อืม
ในระบบต่างๆเพราะว่าถ้าเราให้คำแนะนำเขาถูกต้องการที่เขามาซื้อยาเราเนี่ยเขาได้
ครับ อืม
วิธีใช้ยาดื่มยาหรือว่าการกินยาถูกต้องเขาก็รู้สึกว่าเงินที่เสียไปคุ้มค่า
อืม ครับ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เล็งเห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งที่มีคุณภาพมีคุณค่าแล้วก็มีการดูแลต่อร่างกายเพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าพอเราเริ่มทำธุรกิจแล้วเนี่ยคุณพี่มนทิรามีวิธีการในการดำเนินธุรกิจอย่างไรรวมไปถึงลูกสาวเองด้วยว่าวางแผนการอย่างไรในการดำเนินธุรกิจกับทาง
ค่ะ
Joy and Coin ครับ
พอเรามั่นใจเรื่อง ผลิตภัณฑ์ว่าเราศรัทธายาตัวนี้แล้วเราพร้อมที่จะบอกต่อคนอื่นแนะนำคนอื่นปุ๊บ
ครับ อืม ครับ อืม
เราก็วางแผนเลยว่าเราจะทำธุรกิจควบคู่ไปด้วย
ครับ
เพื่อให้เราเองได้มีอาชีพมีโอกาสสร้างรายได้ให้ครอบครัวในไปสู่ญาติพี่น้อง
อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็เพื่อนฝูงและคนรู้จัก
ครับ
และที่สำคัญเนี่ย อภัสนีเนี่ยลูกสาวคนเดียว
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นกำลังเรียนหนังสืออยู่มหาวิทยาลัยที่
อา
ABAC นะ
ครับผม
พี่ก็เลยว่าถ้าเกิดคนรุ่นใหม่แล้วได้รับรู้สิ่งดีๆ
อา ครับ
มุมมองที่เป็นบวกในเรื่องของการสร้างเครือข่าย
อืม อืม
เขาจะเห็นว่าต่อไปเมื่อถึงเวลารุ่นของเขาที่ต้องมาทำงาน
ครับ
เขาจะแยกความแตกต่างให้ชัดเจนได้เลยว่าอ๋อการสร้างเครือข่าย
อืม
มันมีมุมบวกหรือสิ่งที่ดีที่แม่สร้างไว้
อย่างไรบ้าง
ก็เราก็เอาชื่อลูกมาสมัครไว้ต่อกับเราเลย
มี อ๋อ แล้วพี่มนทิราเองเนี่ยมีวิธีการบอกอย่างไรหรือว่า ให้ลูกสาวเนี่ยเล็งเห็นอย่างไรว่าเฮ้ยนี่แหละคือมุมบวกของธุรกิจที่เรากำลังจะทำ
คือเราก็ยกตัวอย่างให้เขาฟังนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ว่าในชีวิตประจำวัน
ครับ อืม
ลูกตั้งแต่ตื่นเช้าตื่นนอนปุ๊บลูกเข้าห้องน้ำใช่ไหม
ครับ อา
ลูกเข้าห้องครัวเพื่อไปทานอาหารใช่ไหม
ครับ
ลูกจะต้องขึ้นรถแล้วออกจากบ้าน
อืม ครับ
ถ้าลูกจะไปซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งลูกต้องแวะเข้าไปร้านนี้ร้านหนึ่ง
อืม
ลูกจะซื้ออีกอย่างหนึ่งลูกก็ต้องไปแวะที่ห้างนี้อีกห้างหนึ่งแต่ทุกอย่างมันจะรวมอยู่ที่
ครับ
Joy and Coin ลูกพาเพื่อนมาที่นี่ที่เดียวไม่ต้องเสียเวลาแวะหลายแห่ง
อืม ครับ อืม
ทุกอย่างก็จะได้กลับบ้านไปเลย
อ
ประหืยัดเวลาและอีกอย่างที่สำคัญเราเปลี่ยนที่ซื้อ
ม ครับ อืม
เงินรายได้ก็จะตามมาเป็นอัตโนมัติ คือรายได้เกิดโดยที่ว่าเราไม่ได้เจตนาหรอกแต่ว่ามันมีผลประโยชน์ตามมาในการซื้อสินค้ากินใช้นั่นแหละอันนี้คือเราให้ลูกค่อยๆเห็นโอกาส
อืม ครับ อา
ให้ค่อยลูกสร้างความเข้าใจให้ลูกเห็นในตัวอย่างในชีวิตประจำวัน
ครับ
ถ้าเกิดเขามุ่งแต่งานอาชีพหลักเขาก็จะเสียโอกาสตรงนี้
อืม อืมอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวที่คุณแม่เนี่ยวางเอาไว้ให้กับลูกสาวการสอนของคุณแม่ก็คือว่า ในขณะที่เราเรียนเนี่ยเรามีรายได้เงินเข้าบัญชีเรามีการเขาเรียกว่ามีอาชีพเกิดขึ้นงั้นเดี๋ยวเรามาถามลูกสาวกันบ้างดีกว่านะครับว่าการที่คุณแม่ได้วางเอาไว้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มันมีอะไรที่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นบ้างนะครับ เป็นไงบ้างฮะในที่คุณแม่ได้วางเอาไว้ตั้งแต่แบบว่าเออเรามีรายได้เราได้ไปเที่ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรามีเงินใช้เองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็รู้สึกว่าทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นแล้วก็เหมือนกับ
อืม
คือเราก็ทำธุรกิจตรงนี้มาเป็น10 ปีแล้วแต่ตั้งแต่ที่ยังเรียนอยู่มหาลัยอัสสัมชัญก็คือ
อืมๆ อืม ครับ
ABAC ตั้งแต่ยังเรียนอยู่เลยค่ะจนมาถึงตอนเนี้ยที่ผ่านมาก็ทำให้
อืม
ไม่คือปัจจุบันก็สะดวกสบายมีบ้านอยู่มีรถใช้
อืม อืม
แล้วคือจะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องควักเนื้อที่ทางบริษัทืจะจ่ายให้ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ ม อืมแล้วอย่างที่ในตั้งแต่สมัยเรียนเองที่คุณแม่ได้บอกไว้ว่าเออเราลองทำดูแล้วเราแบบเออมันมีเงินเข้าบัญชีไปอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถใช้เงินด้วยตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องใช้ที่บ้านเราได้คุยเรื่องนี้กับเพื่อนๆบ้างไหม
คุยแน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างบริษัทจัดงานเลี้ยงฉลองอะไรเงี้ยเราก็ชวนเพื่อนมาตลอดเพราะว่าเพื่อนจะได้เห็นภาพแล้วอย่างเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเพื่อนเขาก็จะรู้เลยว่าเราไปกับบริษัทนะไปฟรีกินืฟรีอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปโชว์เพื่อนตลอดค่ะแล้วก็อย่างบริษัทมีขายสินค้า product อะไรใช่ไหมเราก็จะแนะนำให้เพื่อนได้รู้จักเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่แบบทุกคนซื้อได้อะค่ะ
อืม อือๆๆ อืม อือๆๆ อ ม อืม ครับ อืมๆ อืม
เด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนต้องใช้อยู่แล้วเหมือน ซื้อของในจอยมาร์ทมันก็เหมือนในเซเว่นนะคะแต่ว่าเราได้รายได้กลับมาด้วยไงใช่ไหม
อืม อืม